เมืองหนังโนรา อู่นาข้าว พราวน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาอกทะลุ น้ำพุร้อน
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังรับฟังรายการรอบรั้วท้องถิ่นค่ะ
อบตอบตอบตเลือกพี่เป็นผู้แทนน้องจะได้แฟนอบต
สำหรับข่าวในช่วงที่2นี้นะครับผมก็ขอเริ่มกันด้วยข่าวที่เรียกได้ว่าเป็นปัญหาใหญ่นะครับผมไม่ใช่เฉพาะใน เขตพื้นที่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นข่าวที่เป็นปัญหาระดับ จะว่าระดับอาเซียนก็ไม่ใช่ก็น่าจะเป็นระดับโลกเลยดีกว่านะครับผมกับปัญหา ที่ชื่อว่าปัญหาของฝุ่น PM 2.5 นะครับผม หลายๆคนนะครับเวลาฟังข่าวเนี่ยก็อาจจะได้ยินคำว่า PM 2.5 PM 2.5 คืออะไรทำไมเราต้องเรียกว่า PM 2.5 ด้วยทำไมถึงไม่เป็นตัวอักษรอื่นและทำไมถึงไม่เป็นตัวเลขอื่นวันนี้ DJ Big ก็มีเกร็ดความรู้นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่น PM 2.5 มาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกันนะครับ สำหรับ PM 2.5 นะครับผมก็คือฝุ่นละอองขนาดนะครับผมเป็นคำย่อมาจากคำว่า particulate matters นะครับผม particulate matters หรือฝุ่นละอองไมครอนนะครับฝุ่นนั้นเนี่ยไม่สามารถดักในโพรงจมูกของเราได้เนี่ย ก็จะสามารถ เข้าไปในร่างกายได้โดยง่ายนะครับ ด้วยขนาดที่เล็กมากของฝุ่น PM 2.5 นะครับร่วมกับไอน้ำควันและก็ก๊าซต่างๆนะครับจึงทำให้แพร่กระจายเข้าสู่ทางเดินหายใจกระแสเลือดอวัยวะอื่นๆในร่างกายได้ง่ายอีกทั้งยังเป็นพาหะนำสารอันตรายอื่นๆที่เคลือบอยู่บนผิวของฝุ่น PM 2.5 เข้ามาในร่างกายเราได้อีกด้วย นั่นแสดงว่าถ้าเกิดฝุ่น PM 2.5 เขาเรียกอะไรฝุ่น PM 2.5 ฝุ่นจิ๋วมากๆก้อนนั้นเนี่ยบังเอิญถูกเคลือบไปด้วยสารที่เป็นอันตรายอาทิเช่นบังเอิญมันไม่ได้เข้ามาเพียงแค่ฝุ่น 2.5 มันดันมีสารประหลอดสารโลหะหนักสารก่อมะเร็งซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยจะส่งผลเสียกับร่างกายเป็นอย่างมากเลยครับ แล้วทีนี้สาเหตุในการเกิดฝุ่น PM 2.5 เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็เกิดขึ้นได้จากสาเหตุต่างๆ ดังต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกเลยนั่นก็คือไฟป่าหรือการเผาขยะนะครับ การเผาเพื่อการทำเกษตรในที่โล่ง เช่น การเผาไร่อ้อย หรือเผาวัชพืชต่างๆ นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฝุ่น PM 2.5 ควันที่เกิดจากการทำอุตสาหกรรมต่างๆ หรือฝุ่นจากการก่อสร้างก็เป็นฝุ่น PM 2.5 เช่นกัน การขนส่งและการคมนาคม เช่น ควันจากท่อไอเสีย การเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ของเครื่องยนต์ ก็เป็นแหล่งกำเนิดของฝุ่น PM 2.5 ได้เช่นกัน การผลิตไฟฟ้านะครับผม เช่น การเผาปิโตรเลียมและถ่านหิน รวมไปถึงกิจวัตรต่างๆของคนนะครับผม เช่น การสูบบุหรี่ การจุดธูปเทียน การเผากระดาษ หรือแม้กระทั่งแต่การใช้เครื่องถ่ายเอกสาร ก็ทำให้เกิดฝุ่น PM 2.5 ได้เช่นกัน เราจะสังเกตนะคะว่าบางหน่วยงานบางสถานที่หน่วยงานราชการบางหน่วยเนี่ยเขานำเครื่องถ่ายเอกสารเนี่ยออกมาไว้ในส่วนหรือในบริเวณพื้นที่ที่ไม่ได้เป็นห้องปิด หรือไม่ได้เป็นห้องที่มีเครื่องปรับอากาศอยู่นะครับ นั่นก็เพราะว่าเวลาเราถ่ายเอกสารจากเครื่องถ่ายเอกสารแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีโมเลกุลของหมึกหรือ โมเลกุลของ PM 2.5 ออกมาจากเครื่องถ่ายเอกสารได้ด้วยนั่นเองครับ ประเด็นต่อมานะครับผมที่จะนำมาบอกกล่าวกันวันนี้ก็คือฝุ่น PM 2.5 เนี่ยจะกลับมาช่วงไหนของทุกปี คุณผู้ฟังลองทายกันดูสิครับว่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยจะกลับมาในช่วงไหนของทุกปี เพื่อที่เราจะได้รับมือกันทันนะครับต้องขอบอกว่าจริงๆแล้วนะครับฝุ่น PM 2.5 เนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับแต่เป็นฝุ่นที่มีมานานมากๆแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันยังมีปริมาณที่น้อยอยู่นะครับผมจึงทำให้เราสำคัญของมันนะครับผมอีกทั้งประเทศไทยนะครับผมยังไม่มีเครื่องมือเฉพาะทางด้วยจนกระทั่งเมื่อ 1-2 ปีที่แล้วเนี่ยปัญหาฝุ่นนะครับผมกรุงเทพมหานคร จนหลายคนแต่จริงๆแล้วเนี่ย ซึ่งลมเหล่านี้เนี่ยก็จะพัดพาฝุ่นละอองทั้งหลายเนี่ยให้ออกไปจากพื้นที่นั้นๆเราจึงจะเนี่ยจะดูแจ่มใส มากกว่า ปกตินะครับผม แล้วแต่ละพื้นที่เนี่ยเกิดฝุ่น PM 2.5 ช่วงเวลาไหนบ้างหรือต่างกันไหม ต้องขอแบ่งเป็นโซนดังนี้นะครับสำหรับในเขตพื้นที่ของกรุงเทพมหานครมักจะเกิดฝุ่น PM 2.5 ในช่วงเดือนตุลาคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เนื่องจากเป็นช่วงฤดูหนาว ก็สอดคล้องกับที่ DJ Big เพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นะครับว่าจะมีกระแสลมมรสุมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยพัดปกคลุมประเทศไทยในช่วงนั้นพอดี สำหรับภาคตะวันออกและภาคตะวันตกนะครับก็มักจะเกิดฝุ่นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนมีนาคมเพราะว่าได้รับผลกระทบจากการเผาพื้นที่การเกษตรเช่นไร่อ้อยนั่นเองครับเนื่องจากภาคตะวันออกและก็ภาคตะวันตกเนี่ยมีการ ทำการเกษตรปลูกไร่อ้อยกันเยอะนะครับ ต่อมาภาคเหนือและภาคกลางเนี่ยมักจะเกิดฝุ่นในช่วงเดือนมกราคมจนถึงช่วงเดือนเมษายนนะครับเนื่องจากได้รับความกดอากาศต่ำจากกรุงเทพมหานครที่แผ่ขึ้นไปยังทางภาคเหนือ สำหรับภาคใต้นะครับผมมักจะเกิดฝุ่นในช่วงของเดือนสิงหาคมจนถึงช่วงเดือนตุลาคมซึ่งมาจากการเผาพื้นที่การเกษตรและหมอกควันจากประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองนะครับผมที่พัดผ่านเข้ามา ตามที่เคยมีข่าว ในช่วงของปี2ปีที่ผ่านมานะครับผมที่เรามักจะ อะไรงอนเคืองเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านเราบ้าง ถ้าเกิดตามในข่าวที่เคยอ่านผ่านๆเนี่ยก็จะมีการเผาไหม้บริเวณเกาะสุมาตราบ้างเกาะชวาบ้าง ถ้าเกิด ตามที่ได้ติดตามข่าวมานะครับแล้วก็อาจจะทำให้มีควันเหล่านั้นเนี่ย พัดฟุ้งกระจายมายังภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ สำหรับใครบ้างล่ะครับผมที่เป็นกลุ่มเสี่ยงกับ PM 2.5 อย่าง DJ Big เนี่ยอายุเพิ่งประมาณ30ต้นๆนะครับผมจะเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เราจะมีคำตอบนะครับ กลุ่มเสี่ยงจากฝุ่น PM 2.5 นะครับกลุ่มแรกเลยนั่นก็คือเด็กเล็กนะครับเพราะเด็กเล็กถือว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบมากเป็นพิเศษ เพราะว่าปอดของเด็กเนี่ยยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่นั่นเองครับผมระบบทางเดินหายใจยังอ่อนแอหายใจถี่กว่าผู้ใหญ่ทำให้เด็กเนี่ยได้รับฝุ่น PM 2.5 เข้าสู่ร่างกายมากกว่าผู้ใหญ่นะครับสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดเนี่ยเมื่อรู้แบบนี้แล้วถ้าเกิดบ้านของท่านมีเด็กเล็กๆอยู่เนี่ยก็แนะนำว่า อย่าให้ในพื้นที่ที่มีการเผาไหม้หรือได้รับควันจากการเผาพื้นที่การเกษตรนะครับ ถ้าเกิดมีควันปุ๊บเราก็นำเด็กออกไปได้เลยแต่ทางที่ดี PM 2.5 นั่นก็คือหญิงตั้งครรภ์ครับเนื่องจากว่าทางหายใจนั่นเองครับกลุ่มโรคหอบหืดโรคปอดเรื้อรังโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดหัวใจโรคประจำตัวเหล่านี้อยู่นะครับผมแล้วบังเอิญไปอยู่ในสถานที่ที่มีฝุ่น PM 2.5 มากๆเนี่ยอาจจะทำให้อาการของโรคเนี่ย กำเริบได้อีกครั้งนะครับ ต่อมานะครับผมก็คือผู้ที่ทำงานกลางแจ้งหรือผู้ที่ต้องทำงานกลางแจ้งอยู่เป็นเวลานานๆนะคะเช่นตำรวจจราจรคนขับรถ แม่ค้าริมถนน คนงานกวาดถนนคนงานก่อสร้าง อาชีพเหล่านี้นะครับผมก็เป็นอาชีพที่มีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะได้รับอันตรายจากฝุ่น PM 2.5 มากกว่ากลุ่มอาชีพอื่นๆนะครับ นอกจากกลุ่มที่กล่าวมาแล้วนะครับผมประชาชนทั่วไป ก็ยังได้รับผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 ได้เช่นกันเพียงแต่ว่าความรุนแรงอาจจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปริมาณฝุ่นที่ได้รับระยะเวลาที่สัมผัสแล้วก็สุขภาพของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ ต่อมานะครับผมประเด็นต่อมาสัญญาณเตือนใดบ้างครับผมที่กำลังจะบอกว่าเรากำลังโดนฝุ่น PM 2.5 เล่นงานแล้วแหละ ก็ด้วยความที่คนเรานะครับผมบางทีเราก็มองว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่มีผลกระทบไม่ได้มีผลเสียกับร่างกายของเราจนกระทั่งกว่าจะรู้ตัวอีกทีนึงเนี่ยเราก็อาจจะไม่สบายไปแล้วก็ได้นะครับสำหรับใครที่กำลังคิดว่า PM 2.5 เนี่ยเฮ้ยมันไม่อันตรายหรอกมันเป็นเพียงแค่ฝุ่นจิ๋วเองมันจะทำอันตรายอะไรกับเราได้อย่างไร ดีเจบิ๊กต้องขอบอกแล้วก็ขอย้ำนะครับว่าถ้าเกิดใครคิดอย่างนี้เนี่ยให้เปลี่ยนความคิดด่วนๆๆๆเลยนะครับผมเพราะว่าด้วยละอองฝุ่นที่มีขนาดเล็กนั่นเองครับฝุ่นเล็กๆน้องจิ๋วๆเล็กมากๆเหล่านี้ครับมันสามารถเข้าสู่ร่างกายของเราได้ง่ายมากๆเลยซึ่งฝุ่นพิษเหล่านี้นะครับผมจะส่งผลเสียต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก และในกรณีที่โหดร้ายที่สุดนะครับอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ได้ เราอาจจะเรียกมันว่าแค่ฝุ่นธุลีผงฝุ่นละอองแต่มันเจ้าฝุ่นตัวนี้ครับผมมันอาจจะกำลังเล่นงานเราอยู่ก็ได้ สัญญาณเตือนที่บอกว่าคุณกำลังโดนน้องฝุ่น PM 2.5 เล่นงานอยู่นะครับผม ลองนึกภาพตาม DJ Big นะครับว่าคุณกำลังมีอาการเหล่านี้อยู่หรือเปล่าอาการแรกนะครับผมนั่นก็คืออาการตาแดงก็คือบริเวณเปลือกตาเนี่ยจะบวมใต้ตาช้ำสังเกตได้จากสีที่คล้ำขึ้นแล้วก็มีน้ำตาไหลบ่อยๆอาการที่2นะครับก็คือผิวหนังเป็นตุ่มหรือผื่นนูนแดงกระจายไปทั่วบนผิวหนัง อาการที่3นะครับผมก็จะรู้สึกอาการต่อมานะครับผมก็จะมีการไอจามหรือรู้สึกแน่นหน้าท่านหนึ่งทางภาคเหนือหรือเปล่าที่เป็นอะไรนะ ไปที่โพสต์ Facebook อยู่เกี่ยวกับเรื่องของเขาก็ให้อุทาหรณ์มาว่าน่าจะเกิดจากการที่เขาไปอยู่ทางภาคเหนือแล้วก็รับเอาฝุ่น PM 2.5 เข้ามาในร่างกายเป็นเวลานานหรือเปล่า ดีเจบิ๊กก็จำชื่อ คุณหมอท่านนั้นไม่ได้แล้วเหมือนกัน อ๋อนึกออกแล้วครับผมเป็นชื่อเพจ Facebook ว่าสู้ดีวะใช่ไหมชื่อเพจว่าสู้ดีวะถ้าจำไม่ผิดเป็นคุณหมอที่อยู่ทางภาคเหนือ อาการต่อมานะผมถ้าเกิดเราได้รับฝุ่น PM 2.5 ไปนานๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกอ้อยปวดแสบปวดร้อนบริเวณผิวหนังถ้าเป็นหนักก็คืออาจจะเป็นอาการลมพิษทั้งบริเวณใบหน้าข้อพับแล้วก็ขาหนีบนะครับ ต่อมาก็คือทำร้ายเซลล์ผิวหนังทำให้ผิวอ่อนแอแล้วก็เหี่ยวย่นง่ายอุ๊ยตายแล้วว่าทำไมช่วงนี้ดีเจบิ๊กหน้าเริ่มเหี่ยวเหี่ยวแสดงว่าไปโดนน้อง PM 2.5 มานี่เอง หากผู้ที่ตั้งครรภ์นะครับผมสูด PM 2.5 เป็นเวลานานเนี่ยแน่นอนครับว่าจะส่งผลกระทบกับทารกในครรภ์อย่างแน่นอนเลย แล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างไรดีล่ะครับเนี่ยให้ห่างไกลจากน้อง PM 2.5 เราไม่มีทางหรืออาจจะไม่รู้เลยว่า ปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 เนี่ยจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่นะครับผมและปัญหาเรื่องมาตรการการควบคุมก็จะดูใหญ่เกินไปสำหรับประชาชนคนธรรมดาแบบอย่างเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดตอนนี้ก็คือการดูแลตัวเองและก็หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด PM 2.5 ครับ สาเหตุการเกิด PM 2.5 ที่ DJ Big ได้เกริ่นไปในข้างต้นนะครับ เชื่อว่าทุกคนก็รู้กันดีอยู่นะครับผมว่า ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยเกิดจากอะไร แต่ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะไปกำจัดต้นตอปัญหาของฝุ่น PM 2.5 ได้ เราก็ต้องมาเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองอย่างไรให้ปลอดภัยจากน้องฝุ่น PM 2.5 ครับ